คลิปนี้ จะเอาทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ สำหรับเครื่อง2จังหวะที่มีบาลานเซอร์ในตระกูล Honda นะครับ Dash L NSR พวกนี้นะครับ เวลาเราจะถอดแยกชิ้น ผ่าเครื่องมาทำข้อเหวี่ยงมาเปลี่ยนลูกปืนอะไรต่างๆนานานะครับที่เราจะต้องถอดชุดคลัตช์ ถอด บาลานเซอร์ออกมา ถอด เฟืองข้อเหวี่ยงออกมานะครับเพื่อที่จะแยกชิ้นเนี่ย นอกจากจะ แนะนำให้ใช้บล็อกเขี้ยวแล้วนะครับซึ่งมันจะไม่เสียหายนะครับอันนี้ มีรอยมาอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็ ยกมา ให้ผมถอดนะครับ ให้สังเกตนะครับเฟืองบาลานเซอร์เนี่ยมันจะ มีเฟืองนอก แล้วมันก็จะมียาง แล้วก็จะมี แกนด้านในที่ยึดอยู่กับริม ของมันนะครับ ทีเนี้ยรถมันเก่านะครับเก่าหลายปีแล้วถ้าเราใช้ บล็อกลมหรือใช้บล็อกแบต ในการถอดเนี่ย โดยที่เราไม่ เอาเครื่องมือมาจับไว้ มาล็อกเฟืองตัวนี้ไว้นะครับ มันก็จะทำให้ ยาง ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย ยางมันอาจจะขาดได้นะครับพอรถมันเก่าแล้วนะครับ คือโดยปกติถ้ามันไม่มียางเนี่ยอย่างเช่นเราจะถอดตัวเนี้ย เราก็เอามือจับตัวนี้ได้หรือเราจะถอดตัวนี้เราก็เอามือ จับไว้ได้ คือมันเป็นเหล็กทั้งดุ้นนะครับเป็นเหล็กทั้งดุ้น มันก็ไม่มีอะไรเสียหายมันออกแน่นอนนะครับแต่ ชุดเฟืองบาลานเซอร์เนี่ย ถ้าเราไม่จับไว้นะครับ เรามาจับตรงนี้แล้วเรายิงเลยโดยที่ไม่ล็อกตัวนี้ไว้เนี่ย มันก็จะหมุน หมุนไปนะครับ พอหมุนแล้วถ้ายางมันเก่ามันรับไม่ไหวมันขาดนะครับ แล้วแพงด้วยนะครับ แพงมากด้วย ก็เลยทำคลิปตัวนี้นะครับมันมีจังหวะ มีโอกาส ที่ได้ทำพอดี ก็เลยทำมาแบ่งปันกันนะสีดำๆด้านในนะครับ ตัวนี้แหละที่ผมบอกว่ามันจะขาดเราต้องจับไว้ก่อนจับเฟืองตัวนี้ไว้ เพื่อไม่ให้มันหมุนตามแล้วเราก็ ยิงออกนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะดึงออกมาให้ดูนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ ตอนถอดไม่เท่าไหร่นะครับแต่ตอนถ่ายตอนใส่เนี่ยอย่าลืมหมุน mark ให้มันตรงนะครับ mark balancer นี่นะฮะ จุดนี้กับจุดนี้ตรงกันนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้น ตำแหน่งมันผิดเพี้ยนนะครับมันจะทำให้เครื่องสั่นนะครับ นี่แล้วเราก็ดึงออกมานะครับ แต่ผมจะดึงออกมาแล้วจะเห็นเอง ที่ผมพูดอ่ะ มันตัวไหนนี่นะครับ เนี่ย ถ้าเราไม่จับ ตัวเฟืองตัวนี้ไว้นะครับ มันก็จะหมุนไปนะครับ มันจะหมุนตามนั่นแหละพูดง่ายๆมันมีโอกาสที่จะขาดได้มันเคยมีคนขาดมาแล้วนะครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยเจอ ก็เตือนไว้ เนี่ยมันจะมียางมันเริ่มปีแล้วนะครับ ยางเริ่มปีแล้ว ต่อมาเดี๋ยวยิง ตัวอื่นต่อ นี่ครับเราจับไว้ ตัวนี้ มันเอาริมออกแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ ริมตัวนี้มันหลุดออกมาแล้ว ทีนี้ก็ ขยับ ได้อิสระแล้ว ไม่ต้องกลัวว่ามันจะขาดแล้วนะครับนี่นะครับ เนี่ย เราก็มือจับตัวอื่นได้ สำหรับ ถ้าเราไม่เอามือจับเราเอาผ้ายัดก็ได้นะครับเอาผ้ายัดหรือเอาเฟืองมาแหย่ก็ได้นะครับได้เหมือนกันหมดแต่ ตัวเนี้ยมันเป็นแรงกระชากอยู่แล้วมันก็จะหมุนตามนิดหน่อยนะครับมันแรงอยู่แล้วนะครับออกแน่ๆ ออกแน่นอนนะครับ นี่ครับ ส่วนเราจะเอาเฟืองบาลานเซอร์ออกได้นะครับ ก็ต้องปลดเฟืองขับ ปั๊มน้ำซะก่อน ปั๊มน้ำ แล้วก็ วัดรอบนะครับ อยู่ที่เดียวกัน นี่ เอาออกได้เลยนะครับ นี่เลยครับที่ผมบอกว่ามันจะขาด ถ้าเราไม่จับ เฟืองตัวหน้านี้ไว้เนี่ย เพราะตัวนี้มันจะอยู่แกนเดียวกันนะครับ แกนเดียวกันจะอยู่ในตำแหน่งริมเดียวกัน มันจะอยู่แบบนี้นะ นี่ก็คือมันจะล็อกอยู่ด้วยกัน ทีนี้เวลาขัน เวลายิง มันก็หมุนกระชากมาอย่างนี้นะครับ กระชากมาอย่างนี้ มันอาจจะบิด ให้ยางเนี้ยขาดได้นะครับ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ราคาเท่าไหร่หาซื้อได้ไหมแต่ราคาเอาเรื่องนะครับนี่